และคลิปนี้ผมจะสอนท่าไม้ตายของการปิดการขายครับ ถ้าวันนี้คุณอยากที่จะปิดการขาย และคุณติดปัญหาว่าคุณพยายามไปปิดมาแล้วแต่ลูกค้ายังไม่เปิดใจ คุณยังไม่รู้ว่าอะไรคือ key ที่ลูกค้ายังติดอยู่ครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่าอะไรคือ key ที่ลูกค้ายังติดอยู่เนี่ย คุณไม่สามารถจะแกะได้ ถ้าคุณไม่สามารถแกะได้ คุณก็ไม่สามารถปิดการขายลูกค้าคนนี้ได้ครับ แล้วทำไงคุณถึงสามารถปิดการขายรู้ key ได้ครับ ใช้วิธีการนี้ครับ วิธีการนี้เรียกว่า after game เป็นเทคนิคที่เรียกว่า after game ครับ คุณบอกลูกค้าไปเลยครับ บอกว่าคุณลูกค้าครับ ผมคิดว่าเคสของคุณลูกค้าเนี่ยผมคงจะพยายามสุดความสามารถแล้ว แล้วก็คงปิดการขายคุณลูกค้าเนี่ยไม่ได้หรือว่าได้ลำบากมากแล้วเนี่ย ผมขออนุญาตถามเป็นความรู้ได้ไหมครับไหนๆแล้วก็เราก็ไม่สามารถปิดการขายได้แล้ว อะไรเป็นจุดที่คุณลูกค้ายังติดอยู่ครับ เพื่อผมจะได้เอาไปใช้ปรับปรุงการขายของผมสำหรับการขายให้กับลูกค้าท่านต่อไปครับ ขอรบกวนนิดนึง แล้วเมื่อคุณเปิดใจลูกค้าแบบนี้ว่าโอเค ฉันจะไม่ขายแล้วแต่ฉันอยากรู้ว่าอะไรที่ยังติดอยู่ แล้วลูกค้าก็จะบอกอ๋อจริงๆก็ทุกอย่างโอเคนะน้องเพียงแต่ว่าพี่อาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจเรื่องการ service ของน้องเท่าไหร่เห็นไหมคุณรู้แล้วนะว่าเป็นเรื่องการ service หรือทุกอย่างโอเคแล้วนะ แต่ว่าพี่ว่า เงินดาวน์มันเยอะไปอ่ะพี่อยากได้แบบดาวน์น้อยกว่านี้แล้วผ่อนนานกว่านี้ คุณรู้แล้วนะครับว่าปัญหาคืออะไร เมื่อคุณรู้ว่าปัญหาคืออะไรคุณก็พลิกกลับมาบอกว่า โอเคนะครับคุณลูกค้าจะซื้อก็ได้หรือว่าจะไม่ซื้อก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสนะฮะแต่ผมคงต้องขอเรียนอธิบายเพิ่มเติมผมอาจจะอธิบายบกพร่องไปในเรื่องตรงนี้ควรจะพาเขาไปดูส่วนของ service ของคุณว่าคุณมีช่างกี่คนที่พร้อมจะบริการ หรือว่าคุณอาจจะคุยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีอีก option หนึ่งนะครับซึ่งลูกค้าสามารถดาวน์น้อยผ่อนนานได้นะครับแล้วคุณลูกค้าเนี่ยมีงบอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่คุณสามารถวกกลับมาและสามารถพลิกเกม จากปิดการขายไม่ได้ เป็นมีโอกาสปิดการขายได้ในรอบที่ 2 ครับ คุณเห็นไหมฮะ เมื่อคุณรู้เทคนิคการขายคือเรื่องของอะไรครับ การขายคือเรื่องของเทคนิค เมื่อคุณรู้เทคนิคเพิ่มมากขึ้น คุณก็มีโอกาสปิดการขายได้มากยิ่งขึ้นครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจฮะ ทุกวันเวลา 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะ ส่งตรงถึงคุณทุกวันและถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถ add ไลน์ที่@Bank Supakit ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ